สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์จุมมี่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Toyota Yaris 1.2 ตัวนี้นะคะ ปี 2020 เรามาชมกันว่าจะสวยแค่ไหน ไปเลยค่ะ ว่านะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เป็นตัวสปอร์ตเลยนะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบนะคะ หน้าจอเนาะ เกียร์ auto นะคะ ตัวนี้วิ่งไปอยู่ที่ 78,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวสปอร์ตหลังคาดำนะคะ นี่เลย
เบาะหนัง
เป็นเบาะหนังเลยนะคะ นี่เลย พิเศษยังไง พิเศษมีหน้าจอกล้องถ่ายหลังมีไหมนะ ตัวนี้มีกล้องถ่ายหลังให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะคะ เรทผ่อนอยู่ที่เบาๆอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไปดูข้างหลังกว้างไหมคะ เชิญค่ะ อ่ะ มันก็กว้างอะเนาะ เป็นรถเก๋ง กว้างค่ะ นั่งสบาย โตโยต้า หลังคาไม่ต่ำนะคะ ใครมองหาโตโยต้ายาริส 5 ประตูอยู่ ต้องมาที่นี่เลยนะคะ
พับเบาะได้ไหม
นี่ข้างหลังเขานะคะ กล้องถอยหลังอยู่ไหนนะนี่ไงนะคะ นี่คือกล้องถอยหลังนะคะ เปิด นี่ ยางอะไหล่ตัวใหม่ไม่มีนะคะ มันจะเป็นตัวเติมลม ให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ ก็ได้แบบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ท่อ นี่ ท่อคู่นะคะ ตัวนี้ยังเป็นแม็กเดิมยางเดิมอยู่นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน นี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันค่ะ เสียงเงียบมากเลยนะคะเนี่ย นี่เลย เสียงนอนเงียบมากเลยค่ะ เสียงเครื่องนะคะ เครื่อง 1,200 ปี 2020 ค่ะ ใครมองหา Toyota Yaris 5 ประตูอยู่นะคะ แนะนำมาซื้อที่ท๊อปรถสวยนะคะ สาขา 1 อยู่เยื้องบิ๊กซีศรีมหาโพธิ์304 นะคะ เต็นท์ของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะคะ รอดู EP หน้าว่าเราจะมารีวิวคันไหนให้เพื่อนๆดูนะคะไป